สวัสดีจ้า <laughs> มาพ้อกับสาวหนองบัวอีกแล้วนะคะ มื้อนี้สิพามากินบักกะทกลก สิบหกหน่วยนับเบิ่งแล้ว วิธีการกินกะ ผ่าครึ่งออก เฮ็ดน้ำจิ้ม บ่มีหยังหลายเด้อค่ะ มีน้ำตาลกับน้ำปลา ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว มาค่ะ มากินกันเลย อันดับแรกเราก็สิราดมันลงไป อืม เค็ม <laughs> ใส่น้ำปลาหลายโพด หรือว่าเราอาจจะตักลงไปในถ้วยเลยเด้อค่ะ แล้วก็ซดกิน แต่ว่าสาวหนองบัวมักกินแบบนี้ ประโยชน์หลายแนว หมากกระทกลก หมากเสาวรส คนอีสานเอิ้นว่าหมากกระทกลก บ้านสาวหนองบัวเอิ้นหมากกระทกลกเด้อค่ะ แต่ว่าบ้านอื่นบ่รู้คือกัน คือน้ำย่อยสดสดแท้วะ เลียๆลงเลยบ่ต้องหยำ เลียๆลึด อ่า อรุณแบบบ่ได้ย่างเข้าห้องน้ำเลยเด้อค่ะเนี่ย แล่นเลย มันบ่ได้ส้มแรงเดะ มันส้มแบบ ส้มแบบหวานหวานจักหน่อยไหมคะ ปลูกก็ง่าย หว่านในไว้นำข้างรั้วมันก็เกิดมา
หัวไม้หัวไม้
เก็บในมัน โอ้ เก็บหมากมันบัดนี้
หนูอยากกินอะไร
เก็บหมากมันมากินมีฮอดสีม่วงค่ะ แต่ว่ามื้อนี้กินสีเหลือง
ไข่ดาวแล้วเหรอ เอ้า มันกี่โมงกี่ยามแล้วถึงจะกินไข่ดาว
อ้าวหน่วยนี้มันคือทรงตักยาก อ้าว
เดี๋ยวยายลวกขนมเส้น เออยายลวกอยู่มัน เอาไปใส่ช่องฟิต ผลไม้ยายกินอะไร
อืม สุดยอดดี ผู้ใดท้องผูกนี่แนะนำเลยค่ะ เอาแบบบ่ได้เบ่งก็ได้ อีแม่สาวหนองบัวเก็บมาไว้ให้อีกแล้วค่ะมื้อนี้ ว่าลูกมักเก็บมาไว้ให้ดีดี อืม แค่ชิ้นหนึ่ง ไปกันค่ะบัดนี้พี่น้องบ่ไหวแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวหนองบัวนำเด้อค่ะ ทางช่อง ทางช่อง ทางช่องโซยำจังชาแนลแซ่บหลายจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย